สวัสดีครับ วันนี้เทเทอยู่ที่ Buddy CU Clinic วันนี้เราจะมาแนะนำการตรวจสุขภาพทางเพศ แบบครบวงจร ลงทะเบียนออนไลน์ทราบผลในวันเดียว แล้วไปดูกันว่าต้องทำไงต่อครับ Buddy CU Clinic ที่โรงพยาบาลจุฬาไม่ใช่แค่ตรวจธรรมดานะ แต่คือพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้วัยรุ่นได้เรียนรู้ เข้าใจและดูแลตัวเองได้แบบไม่ต้องกลัวใคร เขามีระบบจองออนไลน์ที่ใครก็ทำได้ เริ่มจากเข้าเว็บ love to test dot org แล้วเลือก Buddy CU Clinic กดจองคิวได้เลย ไม่ต้องโทรให้ยุ่งยาก แล้วใส่ข้อมูลนิดเดียว มาถึงที่เคาน์เตอร์แล้วยื่นใบนำทางให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เรียกเป็นคิวไม่เรียกชื่อ private สุดๆ ที่นี่คือจุดที่สามารถถามคำถามได้ทุกอย่างที่เราไม่กล้าถามเพื่อนหรือคนที่บ้านก็ตาม อยากถามอะไรก็ถามได้หมด ขอยกตัวอย่างคำถามที่วัยรุ่นถามบ่อยๆนะครับ ตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ อย่างซิฟิลิสหนองใน หรือว่าหูดไหมครับ
ตรวจด้วยค่ะ ทางคลินิกของเรานะคะ จะตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ได้ตั้งแต่การตรวจเลือดก็คือจะตรวจ เอช ไอ วี ตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี ซิฟิลิสได้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นพวกหนองใน หนองในแท้ หนองในเทียม หรือหูดเนี่ย ก็จะต้องตรวจจากสิ่งคัดหลั่งนะคะ เช่นถ้าเป็นบริเวณอวัยวะเพศก็ตรวจจากปัสสาวะหรือว่าหนองนะคะ หรือว่าตรวจจากช่องทางรูทวารหนักก็ได้ถ้ามีอาการทางนั้นค่ะ ทางคลินิกของเราก็รับตรวจทั้งหมดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ
PrEP คืออะไรครับ หลายคนสงสัย
PrEP ที่เราพูดกันเนี่ยคือ พี อาร์ อี พี นะคะ จะเป็นยาป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ปัจจุบันจะเป็นยากินก่อนนะคะ ก็จะมียาทั้งหมด สอง ตัวใน หนึ่ง เม็ด วิธีการกินเนี่ยก็จะมี สอง วิธี วิธีแรกคือกินทุกวันนะคะ เราเรียกว่า Daily PrEP เนาะ เรากินทุกวัน วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเพศสัมพันธ์บ่อยๆนะคะ มีความเสี่ยงโดยที่อาจจะไม่สามารถคาดการณ์ได้ ส่วนอีกวิธีวิธีที่สอง เรียกว่า on demand PrEP ก็คือกินเมื่อมีความเสี่ยง แต่วิธีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องรู้ตัวด้วย เพราะว่ามันจะต้องกินก่อนมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง เม็ด หลังจากนั้นไปมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ต้องกินอีกที หนึ่ง เม็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้น อีก หนึ่ง เม็ด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ ดังนั้นวิธีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่นานๆมีเพศสัมพันธ์ที และรู้ว่าวันนี้เราจะไปมี เพราะมันต้องเตรียมตัวก่อนแต่ถ้าผู้ที่มีเพศสัมพันธ์บ่อยๆ หรือว่ามีความเสี่ยงบ่อยๆ เนี่ย ก็จะแนะนำเป็นวิธีการกินวันละครั้งมากกว่า การกินที่มีความสม่ำเสมอ กินอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็จะสามารถป้องกัน เอช ไอ วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามเนี่ย เนื่องจากยาเนี้ยจะป้องกันได้แต่ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีโรคอื่นๆด้วย เรายังคงแนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยควบคู่กันไปเสมอ ถึงจะสามารถป้องกันพวกซิฟิลิส ตับอักเสบ หนองในแท้ หนองในเทียมร่วมด้วยได้ค่ะ แต่การกิน PrEP คู่กับการใส่ถุงยางเนี่ยก็เหมือนการที่เราซื้อประกัน สอง ชั้น Double Duo Protection นะคะ ดังนั้นหมอก็ยังแนะนำวิธีการให้กินยา PrEP ควบคู่ไปด้วยในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะ เอช ไอ วี ค่ะ
แต่ถ้าแฟนเป็น เอช ไอ วี จะคบกันได้ไหมครับ
ปัจจุบันต้องถือว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยเรามียาที่ดีมากๆ สามารถควบคุมให้ตรวจเลือดแล้วไม่เจอตัวเชื้อไวรัส ซึ่งถ้าไม่เจอเชื้อไวรัสเนี่ยจะไม่แพร่ไปให้คนอื่น แต่เรายังถือว่าเขาเป็นโรคอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าแฟนเราเป็น เอช ไอ วี เรายังคบกันได้เหมือนเดิมค่ะ เขายังเป็นคนเดิมให้เราได้เสมอ วิธีการป้องกันแฟนเรากินยารักษาโรค ส่วนเรากิน PrEP ป้องกันการติดเชื้อจากเขานะคะ แต่ว่าในอนาคตเองเนี่ยยา PrEP เองก็จะมีหลายๆวิธีอื่นด้วยอาจจะเป็นยาฉีดที่อาจจะง่ายขึ้นไม่ต้องกินทุกวันแบบนี้ก็ได้
แล้ว oral sex ที่มันเสี่ยงกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไหมครับ
มีความเสี่ยงแต่น้อยมากนะคะ มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่เราไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมีปริมาณเชื้อมากน้อยขนาดไหน หรือว่าเราและเขาเองเนี่ยมีแผลในช่องปากมากน้อยขนาดไหน แผลที่อวัยวะเพศ ถ้าไม่มีเลยโอกาสเสี่ยงก็น้อยมาก แต่โอกาสที่เราจะรู้ว่าเรามีแผลเล็กๆน้อยๆหรือไม่มีเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยนะคะ
ใช้ถุงยางแล้วกลัวติดโรคทำไงครับ
ก็ยังมีโอกาสที่ใช้แล้วอาจจะมีถุงยางแตก ถุงยางที่ประสิทธิภาพไม่เพียงพอนะคะ เราก็จะมียาที่ให้กินป้องกันควบคู่ไปนะคะ ซึ่งก็คือยา PrEP นั่นเอง แต่ว่ายา PrEP เนี่ยจะป้องกันได้เพียงแค่โรค เอช ไอ วี นะคะ
ผลตรวจเป็นความลับไหมครับ แล้วถ้าเป็นบวกจะทำไงครับ
การที่มาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะต้องมีการลงทะเบียนเพื่อเป็นข้อมูลในโรงพยาบาล แต่ผลตรวจนี้จะเป็นความลับอยู่ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับเจ้าตัวเท่านั้น หากมาตรวจและผลเป็นบวก เราก็จะเสนอเรื่องการรักษา ปัจจุบันเราถือว่า เอช ไอ วี รักษาได้นะคะ มียาให้กินเพื่อควบคุมอาการ สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ เพียงแค่ต้องกินยาและมาตรวจติดตามกับหมออย่างสม่ำเสมอค่ะ
ตรวจฟรีไหมครับ
ปัจจุบันนะคะ สปสช.เองนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลของเราก็มีโครงการนะคะ สามารถให้ผู้มารับบริการเนี่ยตรวจ เอช ไอ วี ฟรี สามารถรับเพปได้ฟรี รับเปปได้ฟรี หรือว่าตรวจแล้วเป็นโรคก็รับยาต้าน เอช ไอ วี ได้ฟรีค่ะ
ต้องตรวจทีขนาดไหนครับ เอช ไอ วี ครับ
สปสช.ก็แนะนำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ผู้ที่มีความเสี่ยงก็จะสามารถมาตรวจถี่ขึ้นได้ จะเป็นทุกสามหรือหกเดือน ส่วนผู้ที่รับยา PrEP เนี่ยปกติหมอจะนัดมาตรวจติดตามอาการทุกสามเดือน ก็จะได้รับการตรวจ แอนตี้ เอช ไอ วี ไปด้วยอยู่แล้วค่ะ
PrEP กับ PEP ต่างกันยังไงครับ
ตอนนี้เรามียาป้องกัน เอช ไอ วี สองตัวหลักๆนะคะ ที่เรียกกันก็คือมี PrEP พี อาร์ อี พี มีตัว R เล็กๆนะคะ อันนี้เป็นการกินป้องกันก่อนที่เราจะไปมีเพศสัมพันธ์ ส่วน พี อี พี PEP เป็น Post Exposure Prophylaxis แปลว่าเราไปมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว แล้วคิดว่ามีเพศสัมพันธ์ทางนี้เป็นความเสี่ยง เช่น ไม่ได้สวมใส่ถุงยางอนามัย ถุงยางแตก หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนที่คาดว่าอาจจะติดเชื้อ เอช ไอ วี กลุ่มนี้จะต้องกิน พี อี พี Post Exposure Prophylaxis จะเป็นยา สาม ตัวอยู่ในเม็ดเดียวกัน คีย์ที่สำคัญของการกิน พี อี พี คือจะต้องมารับยาภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถึงจะป้องกันได้ โดยจะต้องกินยาทุกวันเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ โดยก่อนกินยาหมอก็จะมีการตรวจเลือด กินยาครบ หนึ่ง เดือนก็จะมีการตรวจเลือดซ้ำ แล้วก็แนะนำกันอีกทีว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น PrEP หลังจากนั้นหรือเปล่า
เห็นไหมครับ ถามได้ทุกคำถามเลย ไม่มีใครจัดเลยครับ ที่สำคัญคุณหมอตอบชัดแบบเข้าใจง่ายสุดๆ ได้เวลาตรวจเลือดแล้ว ผลตรวจออกไวสุดๆ รู้ผลได้ในวันเดียว โดยเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญคลายข้อสงสัยแบบไร้กังวล ถ้าพบการติดเชื้อ Buddy CU Clinic ก็ยินดีดูแลต่อเนื่อง ทั้งให้คำปรึกษา นัดรักษา จ่ายยา และให้กำลังใจ เพื่อให้อยู่ในระบบการรักษาต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าวัยรุ่นคนไหนยังไม่กล้าที่จะตรวจ เอช ไอ วี อยากให้มาที่ Buddy CU Clinic จองง่ายตรวจง่ายผลไวและฟรี รักตัวเองต้องรู้จักสถานะตัวเอง ที่นี่ Buddy CU Clinic โรงพยาบาลจุฬา